สบายดีแม่ สบายดี <laughs> อีแม่อยู่บ้านนี่นะ โดยขอบใจหลายเด้อแม่เด้อ
เออ
ลูกหลานก็มาแต่เมืองหุ่นสิกลับไปเมืองพาวดมเนี่ย
เออใช่เอามา
ฮะ
ใช่เอามาล่ะ
ไปยังมา
เออ เจ้า
ไป
ลูกบัดได้มา
อ๋อ บ่ฮู้ว่าบ้านอีหยังพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเส้นทางมันเส้นทางตัวนั้นหรือบ่ บ่ฮู้ว่ามันไปฮอดไสครูคิวหาก็ได้มาเทื่อทำอิฐเนาะ ถ้ามีโอกาสมามื้อหน้าฟ้าใหม่สิพามาเบิ่งว่าแม่นบ้านอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าอยู่กินกันจั่งใดน่าจะบ่มีไฟฟ้าใช้ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับครูคิวอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องอยู่ระหว่างทางพี่น้องเนาะคลิปนี้คือครูคิวตั้งใจเฮ็ดมันขึ้นมาเพื่อบันทึกการเดินทางพี่น้องเนาะ ครูคิวกับน้องชายได้เดินทางไปที่แขวงอุดมไซใส่เส้นทางนี้ซึ่ง ตอนสิกลับก็สิเปลี่ยนเส้นทางบ่ได้เด็ดขาดเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ครูคิวอยาก เก็บบรรดาภาพต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นนะคือความจริงพวกเขาจะไปทางลงน้ำท่าก็ได้เนาะไปเส้นทาง R3 มานะพี่น้องไปฮอดบ่อแก้วเลยคือมันจะเป็นทางปูยางแบบเลียบไปพี่น้องแต่ว่ามันค่อนข้างที่ ไกลเติบ300กว่ากิโลเมตรจึงฮอดบ้านเนาะมาเส้นทางนี้นี่น่าจะประมาณ100กว่ากิโลเมตรนี่แหละแต่ว่าเส้นทางเป็นเส้นทางประมาณนี้เนาะครูคิวก็เลยอยากเก็บภาพมาตอนมาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องในการเดินทางว่าจะพบจะเจออีหยังแด่หั้นนะเนาะซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ครูคิวคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่สูงเติบ แล้วก็โอเคเติบถ้าเราจะเบิ่งวิวทางซ้ายทางขวาพี่น้องเดี๋ยวครูคิวสิพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับภาพที่พ่อแม่พี่น้องเห็นปัจจุบันก็คือเป็นเส้นทางเลยเนาะ เส้นทางตัวนี้แม่นกับบ้านครูคิวซึ่งจะต้องเดินทางเส้นทางตัวนี้อีก4ชั่วโมงพี่น้องเนาะกะตัวนี้เป็นฟืนของชาวบ้านก็บ่ฮู้ว่าชาวบ้านใดพี่น้องเพราะว่าเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่นี่ก็เลยอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนี้น่าจะเป็นต้นไฮพี่น้องนี่ เนาะต้นไฮ รถจอดอยู่หันพี่น้องเนาะเส้นทางไปนี่ฟืนกองบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็พี่น้องชาวบ้านนี่แหละเขาจะเอามาเฮ็ดสวนก็น่าจะตัดฟืนจากนี่เนาะ พี่น้องเบิ่งวิวทางนี้ก่อนเป็นวิวทางขวามือพี่น้อง โอ้พี่น้องบ้านนั้นคือ ชื่อมันก็คือบ้านก้อนลูกพี่น้องซึ่งเป็นบ้านสุดท้ายที่สายไฟฟ้าจากเมืองหุ่นมาแล้วมาหมดอยู่หันเลยพี่น้องเนาะ แล้วต่อจากนี้ไปจะเป็นบ้านที่บ่มีไฟฟ้าใช้เทื่อพี่น้องเดี๋ยวครูคิวสิไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ก็ท้องฟ้าจะเป็นสีจังซั่นพี่น้องหลบฝนมาหลบฝนมาเนาะตะกี้ก็ฝนห่ำอยู่กลางทางก็หลบมาหลบมาเนาะก็รู้สึกว่าทางด้านนี้นี่ แถวลุ่มๆแถวปลายดอยจะสว่างไสวแต่ว่าทางเทิงยังมี ขี้เฟืออยู่พี่น้องเนาะอันนี้เป็นสวนสาลีของประชาชน โอ้พี่น้องเลี้ยวไปไกลๆพุ่นเนาะงามๆพุ่นแดดออกอยู่ ก็บ่ฮู้ว่าอันนั้นเป็นบ้านอิหยังพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพวกเราผ่านมาหรือบ่จื้อได้แต่บ้านนี้ บ้านก้อนลูก เนาะนี่คือทางขวามือพี่น้องสำหรับทางซ้ายมือ ตัวนี้ก็เป็นป่าแก่พี่น้อง ชาวบ้านเขาเจ้าทางใส่บักซาลีคือกันติเนาะ ตะกี้มาคิดว่ามันไฟไหม้เด้อพี่น้องควันหลายๆพี่น้องแต่บ่แม่น น่าจะเป็นอายดินตะกี้ฝนตกมาหน่อยหนึงพี่น้องเนาะ นี่ควันมันออกมาจากแถวนั้นพี่น้องพุ่น เห็นบ่พี่น้องพุ่น ควันสีขาวๆอะนะ มันปลิวมาปลิวมาพี่น้อง ครูคิวคิดว่ามันเป็นควันว่าไฟไหม้อีหยังอะเนาะแต่บ่แม่น มันน่าจะเป็นอายดินเนาะ น่าพี่น้องแล้วอยู่ลุ่มๆพุ่นจะเป็นบ้านคน บ่ฮู้ว่าบ้านอีหยังพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเส้นทางมันเส้นทางตัวนั้นหรือบ่ บ่ฮู้ว่ามันไปฮอดไสครูคิวหาก็ได้มาเทื่อทำอิฐเนาะ ถ้ามีโอกาสมามื้อหน้าฟ้าใหม่สิพามาเบิ่งว่าแม่นบ้านอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าอยู่กินกันจั่งใดโอ้พี่น้อง นี่ บ้านนี่เบิ่งไป บน ระหว่างต้นไม้นี่พี่น้องเนาะ นี่คือบ้านคนนี่ ประมาณนี้ ตัวนี้คือวิวข้างทางพี่น้องเนาะ พวกเราจะได้เดินทางไปเนี่ยพี่น้องเส้นทางตัวนี้แหละ ก็น่าจะไปหาบ้านพุ่นพี่น้องเนาะ น่าจะมุ่งหน้านะพี่น้องมีเส้นทางตัวนึงไปหัน ตัวนั้นเป็นบ้านคนพี่น้องนี่อยู่กลางหุบเขาหันเลย นั่นคือจุดหมายปลายทางนะพี่น้อง ก็บ่ฮู้เลยว่าเมืองผาอุดมอยู่จุดใดไปทางใดพี่น้องเนาะ ก็ต้องได้ไปตามทางที่เขาเจ้าแปลงไว้ให้หั่นแหละพี่น้อง อีกประมาณ4ชั่วโมงจังจะฮอดเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วซึ่งปัจจุบันพวกเราเดินทางจากเมืองหุ่นแขวงอุดมไซเนาะมุ่งหน้าไปสู่เมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วพี่น้อง ก็แถวนี้มันเป็นเส้นทางแบบทางลัดก็ว่าแม่นเนาะไต่ภูไต่ผาไปนี่แหละพี่น้องเนาะวิวก็จะเห็นประมาณนี้ บางบ่อนฝนตกบางบ่อนฟ้าแดดพุ่นน่าจะเป็นฝนตกพุ่นนะพุ่นพี่น้อง แล้วก็พี่ก็ฝนตกพี่น้องนี่ เนาะแต่ก็มีหลายบ่อนที่ฟ้าแดดบ่ฮู้ว่าบ่อนเส้นทางที่พวกเราไปฝนจะตกหรือฟ้าจะแดดพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละพี่น้อง นี่ หลังจากที่พวกเราลงดอยตัวนี้มาพี่น้องเนาะก็จะสังเกตเห็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีชื่อบ้านว่าจั่งใด ป้ายบ้านน่าจะอยู่ลุ่มพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ว่าบ้านนี้รู้สึกสงบพี่น้องเนาะคือมิด แบบบ่มีเสียงเพลงเลยนะพี่น้อง เพราะว่า สังเกตเห็นบ่เห็นไฟฟ้านะพี่น้องเนาะ บ่มีไฟฟ้า พี่น้อง น่าจะยังขึ้นกับเมืองหุ่นแขวงอุดมไซ น่าจะเป็นบ้านแถวๆชายแดนติดกับเมืองผาอุดมพี่น้อง แต่ว่าสังเกตก็คือบ่เห็นเสาไฟฟ้าบ่เห็นเพิ่นใช้ไฟฟ้าเนาะ นั่นน่าจะเป็นโรงเรียนพี่น้อง แล้ว ส่วนหลายพี่น้องเนาะส่วนหลายเรือนของชาวบ้าน จะมุงด้วยกระเบื้อง แล้วก็เป็นเรือนไม้ส่วนหลายพี่น้องเนาะเป็นเรือนไม้ ยกพื้นเนาะพี่น้อง คล้ายๆกับเรือนของชนเผ่าลื้อ เอาเปาะเอาแป๊กน่าจะเป็นเหล่าเขาเนาะ ไปพี่น้องเอาลองลงไปลุมไปเบิ้งบางทีเห็นป้ายบ้านเพิ่นเนาะก็สิได้ฮู้ว่าเป็นบ้านอีหยังอันนี้พี่น้อง งามๆ ก็โอเคพี่น้องพอดีขี่รถลงมาก็เห็นป้ายบ้านอยู่นี่เนาะตัวนี้คือเส้นทางที่เรา จะกลับบ้านตัวนี้เนาะพี่น้องเส้นทางเฮามา นี่คือป้ายบ้านเพิ่นพี่น้อง สบายดีอ้าย <laughs> แขวงอุดมไซเมืองหุ่นพี่น้องเนาะบ้านพายำ บ้านพายำอ้ายมันดิดูอ้ายถามมาหนึ่งไหม นี่ก็ได้ <laughs> สบายดีบ่ <laughs> น้องๆเพิ่นย่านพวกเฮาพี่น้องเนาะ อ้ายถามก็ได้อะ <laughs> ย่านเขาเจ้าย่านพวกเฮาพี่น้อง พอดีอยู่เทิงบ้าน เห็นแต่เด็กน้อยพี่น้องเนาะก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็น บ้านของชนเผ่าอีหยังเดี๋ยวเราไปถามผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งเนาะเห็นเพิ่นซักไข่อยู่พี่น้อง สบายดีแม่ สบายดี <laughs> อีแม่อยู่บ้านนี่อะ
อือ
ซักไข่
ทักไข่
เอ้า ไข่เป็นไปเก็บอยู่ห้วยนี่กะ
ชู้ตาชู้
ห้วยใต้พุ่น
อืม
ไกลบ่
บ่นี่ห้อยน้ำยาว
แต่มันห้วยน้ำยาวแล้วอันนี้มันห้วยจังอันนี้
อืม ที่เบอร์ห้อยน้ำเปาะ
ห้วยน้ำเปาะอ๋อ
เออ
อันบ้านนี้เป็นบ้านพายำ
แม่นมันพยายามไต้
พายำใต้เอามีซองพายำมา
เออ เออ
อีแม่แม่นชนเผ่ายัง
ฉันพอเราทึ่ง
ชนเผ่าลาวเทิงแม่นพายำใต้เนาะแล้วพายำเหนือแม่นชนเผ่ายัง
เออ เราทึ่งก็มีเราลุ่มก็มีอยู่ทุนกัน
อ๋อโดยแม่ บ้านนี้บ่มีไฟฟ้าใต้เนาะ
น้อ
<laughs> อัน ยังขึ้นกับเมืองหุ่นอยู่ไหมนะ
เออเพราะเนื้อนะชวนไปอ้วนถ้าเรา ชวนอีเตะนั้นก็ให้เราลากไอ้เม็ก ปะตัวหู
<laughs> เมืองหุ่นนี่โดยขอบใจหลายเด้อแม่เด้อ
เออ
ลูกหลานก็มาแต่เมืองหุ่นสิกลับไปเมืองพาวดมเนี่ย
เออใช่เอามา
ฮะ
ใช่เอามาล่ะ
ไปยังมา
เออ เจ้า
ไป
ลูกบัดได้มา
อ๋อ <laughs> ข้อยเป็นคนเมืองพาวดมแต่ว่ามื้อวันซืนข้อยเมื่อเมืองไช เรามื้อนี้กลับ
เออ อืม
บ้านแล้ว
อืม
ตอนกลับก็เลยเห็นบ้านใดก็เลยอยากแวะถามเบิ่งเด้บ่เคยมาจักเทื่อ
เออ <laughs>
<laughs> ขอบใจเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงลูกกลับก่อนเด้อลูกกลับก่อน
เออไปดี เออเออไปเออไปดี
<laughs> โดย ไปพี่น้องอันนี้เป็นบ้านพายำนะพี่น้องเนาะบ้านพายำมีสองบ้าน
แต่
อ๋อแม่เพิ่นบอกว่ามีบ้านพายำใต้และพายำเหนือเนาะมีทางชนเผ่าลือชนเผ่า ลาวเทิงเนาะ
พอละทึ่งคุณพ่อลือ
อ๋อโดยแม่ขอบใจได้อแม่เด้อพอดีขี่รถมาก็ พอดีมาเห็นบ้านนี่พอดีเนาะนี่คือป้ายบ้านเขาเจ้า แขวงบ่อแก้วเมืองผาอุดมบ้านนาคูนพี่น้อง นี่เป็นบ้าน ที่ว่าติดกับชายแดนพี่น้องเนาะตะกี้เขามาเป็นบ้านนั่นก็บ้านพายำเนาะเนาะ บ้านพายำขึ้นกับเมืองหุ่นอุดมไซแล้วบ้านนี้เป็นบ้านนาคูน ผาอุดมเนาะเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วซึ่งเป็นชายแดนติดกับ เมืองหุ่นนี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ้านนี้นี่มีไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าจะมาแต่เมืองผาอุดมแล้วมาหมดอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเนาะบ้านนี้เป็นบ้านสุดท้ายบ้านชายแดนแล้ว ครูคิวบ่ฮู้อีแม่บอกว่ามาแล้ว <coughs> มาถามหาพี่น้องอยู่น้ำแตะเอาซั่นพี่น้องครูคิวสองหาบ้านน้ำแตะบ่เห็นตะกี้ เห็นเขาเจ้าถามว่าอันนี้เป็นบ้านหยังเขาเจ้าว่าบ้านนาคูนซึ่งก่อนหน้านี้มันชื่อบ้านน้ำแตะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเปลี่ยน <coughs> และนี่ก็คือเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง ที่น่ามาเที่ยวมาชมอีดี มันอยู่กลางหุบเขาเงียบสงบพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ตอนแรงๆ4 โมงแล้วพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงแมงจักจั่นฮ้องเนาะ เสียงแมงยังว่าแว่แว่แว่นะพี่น้อง นี่เขาเจ้าเอิ้นเป็น บ้านกอนสอดพี่น้องบ้านกอนสอด ตัวนั้นคือเป็นโรงเรียนประถมกอนสอดแล้วก็หมู่บ้านเนาะเรียงรายกันย้ายไปตาม ตีนเขาน่ะพี่น้องเนาะนี่ เขาหน่อยเขาอิหยังก็อยู่ตามเปิ่นภูตามเปิ่นเขาหั่นนะ ก็ตัวนี้น่าจะแม่นโรงเรียนม.ต้นกอนสอดพี่น้องเนาะม.ต้นกอนสอด ซึ่งจะอยู่ฝากน้ำทางพี่ จะมีน้ำห้วยตัวหนึ่ง ไหลผ่านเนาะ นี่พี่น้อง น้ำห้วยอยู่หั่นเนาะเขาเจ้าจะแปลงครัวขามา แต่ว่าช่วงนี้หั่นโรงเรียนทางลาวปิดแล้วเนาะปิดแล้วก็เลยบ่เห็นไผพี่น้อง เนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องโอ้กลางป่ากลางเขาอีหลีนี่ เลี้ยวไปทางใดก็แม่นแต่ป่าแต่ภู มีบ้านเดียว หลีอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ก็บ้านกอนสอดเนาะพี่น้องขึ้นกับเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วแหละพี่น้อง เส้นทางคือเส้นทางที่พวกเรามาประมาณนี้เลย เดินทางมาไกลเติบแล้วพี่น้องเมื่อยเนาะนั่งพักเช้าหน่อยนึง เดี๋ยวก็สิไป พักผ่อนรถเนาะพี่น้องน้อยหนึ่ง คนก็พัก รถก็ต้องพักพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง กลางป่ากลางดงจังซี่ บ่รอแต่ว่ามีน้ำมันพี่น้อง <laughs> น้ำมันต้องไปนำพี่น้อง มันบ่มีปั๊มน้ำมันแถวเครื่องกลางเนาะ เราก็ต้องเอาไปนำพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำมันแป๊บ คือตอนมานะพี่น้อง ตอนเมือมื้อวันซืนนี่เกือบหลงมาทางนี้พี่น้องไหม นี่ เพราะว่าแยก ข้ามน้ำมาแล้วเห็นทางเมือนี้ แล้วเมือนี้ แล้วมันบ่มีป้ายบอกเนาะ บ่มีป้ายบอก เกือบเมือ เบิ่งสายไฟแล้วไปทางพี้ ก็เลยนำสายไฟไปซื่อๆ พี่น้อง พูดเฮ็ดจั่งใดใช่ปะ ถอดเขาเลยปะ อ๋อ พอดีเต็มพุ้น ซั่นก็แสดงว่าจากเมืองหุ่นมาฮอดนี้นี่หมดน้ำมันลิตรครึ่งพี่น้อง อ้าว บ่หมดว่ะ <laughs> หมดน้ำมันลิตรครึ่งพี่น้อง เพราะว่าตะกี้ก็เติมเต็มถังแล้วก็เอาอันนี้มาพร้อมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้เอานี่ใส่พอดีเต็มเลย แสดงว่าหมดน้ำมันลิตรครึ่ง ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันหากฮอดช้า เพราะว่าเฮาบ่ได้เร่งรถ มันเป็นดอยเนาะ และบ้านนี้พี่น้อง ตอนมาหั้นถ้าจื่อบ่ผิดคือได้อ่านชื่อป้ายบ้านเขาเจ้าเป็นบ้านหยังเกาะ บ้านคำฟอง บ้านคำฟองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันจะมีน้ำห้วยอยู่หนึ่ง ใหญ่ ใหญ่เติบ เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ย่างไปก่อนก็ได้ <laughs> บ้านคำฟองเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่กลางหุบเขาพี่น้องเนาะเลี้ยวไต่เลี้ยวเรือแม่นหุบเขาหมดเลยเป็นภูเป็นป่าหมดเลยเนาะมีแต่บนนี้ กะ บ้านแต่ละบ้านอยู่แถวนี้นี่พี่น้องอยู่ตามเส้นทางนี่คือห่างกันใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีหมดเลยไปก่อนจะฮอดแต่ละบ้านเนาะบ้านนี้เอาพิเศษนิดนึงคือมีน้ำใหญ่เติบนี่เขาเจ้าก็มีเรือพร้อมพี่น้องเนาะเวลาน้ำลายสามารถเอาเรือไปมาได้นี่ ก็อันนี้แหละพี่น้องถ้าหากว่าฝนตกน้ำใหญ่เขาก็บ่สามารถไปได้เนาะตัวนี้นะ <laughs> โอ้ใหญ่เติบ ท้ายเบิ่งไป โรงเรียนประถมสมบูรณ์คำฟองตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นบ้านที่อยู่ห่างกันพี่น้องแต่ละบ้านก็จะต้องมีโรงเรียนประจำของบ้านไผบ้านลาพี่น้องเนาะเด็กน้อยประถมนี่จะไปเข้าอยู่บ้านอื่นมันก็ไปลำบากพี่น้องเพราะว่ามันบ้านมันห่างไกลกันเดินทางไปแต่ละบ้านนี่40-50 นาทีพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็ต้องมีนะพี่น้องเนาะทางแถวนี้นะพี่น้องตอน ขับรถเมื่อกับน้องชายตอนเมื่อนะพี่น้องคิดว่าพอมาลงทางสันดอกคือมันจังบ่คือทาง ระหว่างเมืองต่อเมืองนะพี่น้องเนี่ยมันจังคือทางเขาจะเอาไปให้ไปหน้าเนี่ยนะเนาะแถวนี้ ฝนตกก็น่าจะลำบากนิดนึง เนี่ย บ่คิดบ่ฝันเลยว่าไปแลนพาสปอร์ตจะได้เดินไปตามเส้นทางนี้พี่น้อง <laughs> ทำอิฐคิดว่าบ่แม่น มันบ่แม่นนั่นเส้นทาง ใหญ่พี่น้องเนาะมันเป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านหมู่บ้านแล้วก็ไปฮอดกันซื่อๆพี่น้อง มันบ่แม่นเส้นทางระหว่างเมืองต่อเมืองแบบเป็นเส้นทางใหญ่บ่แม่นพี่น้อง บ้านนี้ไปหาบ้านนั้นบ้านนั้นไปหาบ้านนั้นแล้วก็ ไป ฮอดกันซื่อๆ เนาะก็ได้เป็นเส้นทางประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็เดินทางมาไกลพอสมควรเนาะพี่น้อง ซึ่งปัจจุบัน 6 โมงยังพี่น้องเนาะ 6 โมงเย็นแล้วพี่น้องเนาะสิฮอด 7 โมงแล้วพี่น้องก็น่าจะค่ำแหละถ้าไปฮอดบ้านพี่น้องเนาะก็เลยสิฝาก ภาพความงามจังซี่พี่น้องเนาะ ปิดท้ายคลิปพี่น้องเนาะ หมู่บ้านตัวนี้เป็นบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นหรือบ่ <laughs> มืดๆเนาะเป็นหมู่บ้าน สุดท้ายแล้ว หลังจาก กายหมู่บ้านนี้ไปก็จะไปฮอดเมืองผาอุดมเลยพี่น้องเนาะน่าจะใช้เวลาประมาณ20นาทีฮอดเมืองผาอุดมแล้วก็จะได้ขี่รถ ไปบ้านเฮาอีกก็ประมาณอีก40นาทีพี่น้องเนาะยังอีกประมาณชั่วโมงนึงเสร็จๆพี่น้อง ก็จะเห็นจังซั่นพี่น้องพุ่นอยู่นี่เลี้ยวเบิ่งก็พุ่นนั่นน่าจะแม่นทุ่งนาของชาวเมืองผาอุดมพี่น้องเนาะเป็นทุ่งนาทุ่งนาหั่นนะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้คือเป็นหมู่บ้านหมู่สุดท้ายแล้วที่จะไปฮอดเนาะครูคิวก็จะได้ฝากภาพจังซี่แหละปิดท้ายก็ขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะอ้ายเอื้อยน้องพ่อแม่อ้ายเอื้อยทุกคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจ ขอให้มีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังตลอดทุกทิวาราตรีกาลเนาะพวกเราทั้งสองคนก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยพี่น้อง แล้วพบกันใน EP หน้านะพี่น้องเนาะสำหรับการเดินทางของพวกเราก็สิได้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจะเดินทางอีกประมาณ1ชั่วโมงน่าจะฮอดบ้านพอดีค่ำพี่น้อง โอเคพี่น้องเราพบกัน สบายดี